ณท้องทุ่งอันกว้างไกล ที่เต็มไปด้วยกลิ่นโคลนสาบควาย ถ้าจะกล่าวถึงทองกวาวและไอ้คราวนั้น ท่านก็คงจะจำกันได้ดีในเรื่องมนต์รักลูกทุ่ง ที่เป็นตำนานมาหลายสิบปี ทำไมถึงเป็นตำนาน ทำไมถึงตำนาน เพราะมะละกอมันเหนียวแฮ่ ดอกแรกก็หากันผ่านพ้นไปครับท่าน ความเป็นอยู่ของชาวนาท้องทุ่งนั้น ใช้แค่น้ำห้วยในหนองในคลองในบึง แม้แต่ไฟฟ้าเขาก็ไม่มีใช้ ทำไมนะเหรอ เพราะเขาไม่ได้จ่ายค่าไฟแฮ่ ดอกที่ไหนครับท่าน การพัฒนาการของเทคโนโลยี สามจี ก็เข้ามามากมาย ทำให้มนต์รักลูกทุ่ง พัฒนามาเป็นมนต์รักลูกครึ่ง
อ่าพระเอกของเรื่องนะคะ พระเอกของเรื่อง
มา ของดอกกระถิน รวยระรินเคล้ากลิ่นกองฟ้า เต่าผัดเผ็ด เป็ดตับผัด เห็ดตับเต่า จะแหกทำไมสุกแล้ว
ประธานโทษนี่เป็นมีความรู้ไหมครับเนี่ย
ความรู้มีเพียงแค่ชั้นม สี่
มาจากไหน
ผมสัญจรจากจอเจดีย์สุพรรณบุรีดินแดนบ้านป่า
นิสัยเป็นไง
นักร้องคุณซื่อ ที่ชื่ออันเดสเปีย
เอาละพอพอ
ออกที่นัก อาศาสนา
ผมบอกให้หยุด
ตรงนี้ที่เธอ ไปแล้วกัน ที่ ฉันได้ไว้ที่เธอ
บอกให้หยุดไงเฮ้ย
ให้นี่มันเพลงอะไร
บ้า จะบ้าเหรอ ไม่รู้ว่า จะบ้าเลยครับคุณจะมันไปถึงไหนเจรจาได้แล้วครับ เออตาบ้าดิ
ชีวิตของไอ้คราว มีความรัก แต่ก็ต้องมาโดนถูกกีดกั้น เพราะความจนของเรา อยากจะรู้เหลือเกิน ว่าความจนอ่ะ มันเป็นยังไง
ก็ไม่มีจะกินไง และในขณะเดียวกันทองกวาวก็หนีพ่อมาถึง
รู้ก็รู้ว่า
พี่คลาว ทองกวาวเอง
พี่ขอโทษโอ้พี่คิดถึงตาเบลอหมดเลยอะ
พี่คลาว
ที่เธอพูดมามันก็มีเหตุผล
เฮ้ย เนี่ย ทองกวาวก็เหมือนกันเธอไปอยู่กับเขาเนี่ยเธอพูดภาษาอังกฤษรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องค่ะศึกษามา
ศึกษามายังไงครับ
ภาษาอังกฤษชอบลงท้ายด้วยสระเออ
อ๋อภาษาอังกฤษนี่จะลงท้ายด้วยสระเอออย่างเช่นพ่อ
จ้ะ Father
โอ้ พ่อนี่ father พ่อ
Father
แม่
Mother
หมอ
Doctor
ชาวนา
Farmer
พระ
เหลืองเออเฮอ
พระอะไรเหลือเออเออ
พระบ้านพี่ใส่จีวรเขียวเหรอคะ
จะมายอกย้อนแม่คนนี้เออ
รีบไปอยู่กับพี่เถอะ ถึงพี่จะจนแต่พี่ก็ไม่ให้น้องอดตาย
ทำไมล่ะจ๊ะพี่คลาว
เพราะพี่มีแคน
ที่ที่เดี๋ยวประธานโทษที่เตรียมมาแค่นี้
ครับ
แล้วแต่
พี่คลาว ทองกวาวคิดถึงพี่คลาวมากเลยจ้ะ ทองกวาวขอร้องเพลงคู่กับพี่คลาวสักเพลงได้ไหมจ๊ะ
เพลงคู่จากคู่ พระคู่นางครับ
ลิ้ว ลิ้ว ลมพัดช่ำดอกคำใต้ หอมละมุนหัวจิตสวย โอ้ละหนอ เจ้าดอกคำใต้ อย่าบอกนะใครใครว่ารักเราได้ สู่ สวรรค์
เฮ้ จบแล้ว แล้วพี่ร้องตอนไหนอ่ะ
ทองกวาวพี่คลาวมายืนคู่เฉยๆจ้ะ
และในขณะเดียวกันพ่อกำนันและไอ้เจิดก็เดินทางมาถึง ด้วยศักดิ์ศรีของพ่อกำนันเห็นภาพบาดตาบาดใจระหว่างทองกวาวและไอ้หนุ่มลูกครึ่งจงตะโกนออกไปสุดเสียงว่า
ฮัลโหล
เขาตายอะไรครับเฮ้ย จะบ้าแล้วก็ทักทายฝรั่งติงตอง
จะบ้าหรือว่ากำนันต้องครูดูนี่เดี๋ยวครูให้ดูเอามาจัดไปไอ้เจิด
ห้องห้อง ห้องห้อง
แมวกินหมาซะแล้วจะบ้าหรือไงเออ
ไม่ได้เรื่อง ไอ้ขาว เอ็งอย่ามายุ่งกับลูกข้านะ
ก็เรารักกันดิพ่อ
ทองกวาวก็เหมือนกันพ่อเลี้ยงเอ็งมาแต่อ้อนแต่ออกไม้มั่นปั้นหม้อ
นี่ ปั้นมือ
ปั้นมือเสร็จแกส่งไปเรียนปั้นหม้อที่บ้านเชียง
อ๋อ
หน้าสิ
ดูไอ้เจิด
อีกแล้วเหรอ
ต้องดูไอ้หนุ่มกรุงเทพนี่
เออ
มันจะไปสู้ฉันได้ไง
ทำให้เขาเห็น
รอ
จะบ้าหรือไงมันศัตรูกันเสียงดังเลย ไม่ได้เรื่องเลย
ไม่ได้เรื่อง
เออ
ทองกวาว กลับบ้านกับพ่อ
ไม่กลับ
เอ็งจะกลับไม่กลับ
ไม่กลับ
เอ็งจะกลับไม่กลับ
จะเป็นจะตายไงก็ไม่
ถ้าเอ็งไม่กลับขอกลับ
โอ้
ใจแข็งหน่อยสิพ่อลูกสาวเราต้องเอาคืนมาถอยมากระเด็น
อีกแล้วเหรอ
ทองกวาวทองกวาวมานี่ทองกวาวทองกวาวแต่งงานกับพี่เถอะนะ แต่งงานกับพี่เถอะนะ ก็ร้องทองกวาวแต่งงานกับพี่เถอะนะ
บอกว่าไม่
จะเรียกว่าใจใจ
ทำนาเกลือ ขายเกลือไม่ซื้อข้าว
เพลงอะไรของเขา บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
น้องเอ๋ยพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองแล้วก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านมองตึงใจก็อยากให้เรานั้นสมปอง
เจ้าบอกกันนั่นแหละอย่าว่าแต่ค่อย ตัวเจ้ามันน้อยนั่นแล้วมันจังดี
เธอร้องยังไงกันล่ะแม้เธอดี
จะร้องอย่างนี้แล้วเธอจะทำไม
เพียง
พี่ไม่เสียใจหรอก
ไม่เกี่ยวอะไรเขาหรอพ่อ
เออของเรา ในในเมื่อเจ้าไม่เลือกข้าไม่เป็นไรไอ้ขาว เอ็งจะมาดีกว่าข้าได้ไง ตัวต่อตัวเลยมะ คนละกระบอกมะ
เข้าหลัง
ดูไว้สมองเล็กๆน้อยๆอย่างเองอ่ะ คนละเล่มมะ
หนังสือเหรอ
ครับ
ฮะ
ไอ้ขาวให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย
เอาวะ
ให้มันกระจายไปข้างหนึ่งคนละลูกนะ
มะม่วงเหรอ
ครับ
เฮ้ย
อ้าวไปโดนอันดูโคตรแจ๋ว่ะ
มันน่ากลัวตรงไหนวะ
ใช้การไม่ได้
เออ
ไอ้ขาวไม่นึกเลยว่าชีวิตเองต้องมาจบที่ท้องทุ่งแห่งนี้ ดาบเล่มนี้ข้ารับมาต่อจากกำนันพ่อของข้า จะดื่มเลือดเองสังเวยที่นี่ไอ้ขาวเองอย่าอยู่ชัยภูมิ
อย่าอยู่เลย
ไปให้มันชั่วๆไอ้ขาวเองเตรียมตัวตาย
ขยันเหลือเกินเล่นนะพ่อ
เร็วสิ
อะไรเนี่ยเจิด
บ้าอยู่นี่
เออ ไอ้ขาว
แกพ่อแกต้องฆ่ามันลูกสาวของเราพ่อขึ้นมาฆ่ามันให้ตายต้องฆ่ามันให้ตายถ้าฆ่าไม่ตายมันตายแน่เลยแกต้องฆ่า
ลูกไว้ เอาให้หนัก
ต้องฆ่า
ฆ่ามัน
ฆ่ามึงเนี่ย ตะโกนจังเลย ไอ้ขาวเอ็งเตรียมตัวตาย
หยุด เรียกหนูทำไมพี่
เฮ้ย ไม่ไม่ได้รู้เรื่องเลย
ก็พี่เรียกตุ๊ดตุ๊ด
เขาเรียกตุ๊ดไม่ได้เรียกกระเทยลงไป
ไอ้ขาวเอ็งเตรียมตัวตาย
พ่อกำนัน แกฆ่าลูกสาวตัวเองตาย แกจะต้องเป็นจิตรกร กรรมกร ฆาตกร แค่ทำไมล่ะถูกแล้ว ดอกที่สามผ่านพ้นไปครับท่าน แต่แม่คุณตายยังสวยเลยนอนไป ไม่รู้เรื่องเลย
เอ็งทำให้ข้าฆ่าลูกสาวคนเดียวของข้าไอ้เจิดจำได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
ไอ้ขาวไอ้ตาย
ฆ่ามัน เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พ่อกำนัน พ่อกำนันเกิดตกใจที่เกิดบันดาลโทสะฆ่าทุกคนตายหมดพ่อกำนันเลี้ยวซ้าย พ่อกำนันแลขวาพ่อกำนันที่กลัวความผิดจึงตัดสินใจฆ่าตัวตาย
เฮ้ย
พยายามตัดเส้นเลือดใหญ่เลือดมันท่วมร่างกายเขาจะไม่รู้จะตายตรงไหนโศกซักโซเซโศกซักโซเซ พ่อกำนันพ่อกำนันโศกซักโซเซ ร่างกายที่กำลังจะหมดลมหายใจแล้วล้มลง
ตายพี่โอ๊ต
โอ้ยตายยากเหลือเกินไอ้พ่อกำนันไอ้พ่อกำนันโศกซักโซเซโศกซักโซเซและหมดลมหายใจลงไป และนี่ก็คือตำนานมนต์รักลูกครึ่ง